สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เสนอเมนู กล้วยบวชชีนะคะ เราจะนำกล้วยที่เราตัดเป็นท่อนไว้มาต้มก่อนนะคะทุกท่านเนาะ เพื่อให้มันบ่มียางหรือว่าไว้มันมีความฝาดนั่นเองนะพี่น้องเนาะ ต้มพอประมาณ สัก สองสามนาทีนะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็มาตั้งกะทิค่ะทุกท่าน เราจะใส่น้ำตาลขาวนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำกะทิมัน มันเข้มข้นนะคะ คือถ้าเราใส่น้ำตาลแดงน้ำกะทิมันจะไม่ออกมาขาวแบบนี้นะคะ ทุกคนนะ เราจะคั่วกะทิกับ น้ำตาลทรายให้มันละลายก่อนนะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเราค่อยจะรอการ เอากล้วยลงไปนะคะ ทุกคนนะ คนจนกว่าว่ามันสิละลายใส่น้ำกันกับกะทิเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนัวหลังครัวค่ะน้ำพาลุย channel ค่ะทุกท่านเนาะ วันนี้เสนอเมนูกล้วยบวชชีพี่น้องบวชแต่เช้าท่ามกลางสายฝนนะคะ คนเด้อพี่น้องคนไปเรื่อยๆใช้ไฟปานกลางนะคะ รอสักพักนะคะทุกท่าน เราก็จะมาชิมน้ำกะทิรสชาติว่า มันหวานพอดีไปมันพอเอาไปนะพี่น้องเนาะ รอสักครู่นะคะ คนให้เฮาสิสังเกตเบิ่งว่าน้ำตาลมันละลายไปนะพี่น้องเนาะ ถ้ามันละลายได้ที่แล้วเราก็ เตรียมการนะคะพี่น้องเพื่อสินำกล้วยลงไปนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คนกะทิให้มันละลายกับน้ำตาลทรายก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้สูตรนี้น้ำใส่น้ำตาลทรายขาวเด้อพี่น้องเด้อ เวลาคั่วเข้ากับกะทิแล้วเคี่ยวใส่กันหรือว่าเอาไปผสมกันตั้งไฟ น้ำกะทิสิออกมาสีนวลๆน่ารับประทานนะคะ ชิมรสชาติดูนะคะทุกคนเนาะ ถ้ามันพอเอาแล้วหรือว่า มันละลายเต็มที่แล้วหรือว่า มันถูกใจเราแล้วว่าซั่นเถาะพี่น้อง อืมเราก็ชิมเบิ่งอีกรอบนะคะ คนให้เข้ากันค่ะทุกคน รอสักพักนะคะ เราจะเตรียมการเอากล้วยลงไปนะคะทุกท่านเนาะ รออีกสักพักกับรสชาติที่เราคิดว่ามันได้ที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักไผมักมันเด้อพี่น้อง มักหวานก็เติมหวาน ผู้ใดบ่มักก็ใส่หน่อยนะคะ น้ำตาลเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะทุกท่าน เมื่อใกล้ถึงเวลา อันสมควรแล้ว เราจะมองดู น้ำกะทิกับน้ำตาลทรายมันเป็นเนื้อเดียวกันหรือยังเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิคนให้มันเข้าที่เข้าทางกันนะคะพี่น้องเนาะ ในน้ำตาลอาจสิมีมดเล็กน้อยก็สิต้องตักออกจักหน่อยพี่น้องมันเข้ากันคักเนาะ น้ำตาลกับมดนี่อยู่นำกันดีแรงเอาไว้ไสก็มา ใส่กระปุกไว้ปานใดก็มาคือเก่า คนให้มันเข้ากันให้ได้ที่นะคะ สิสังเกตเบิ่งพี่น้องเนาะ สูตรนี้น้ำเติมเกลือลงไปจักหน่อยนะคะ ถึงเวลาแล้วเราก็เอากล้วยลงไปพี่น้องเนาะ ง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์น้ำพาลุย channel เด้อพี่น้องเนาะ อันนี้เมนู บวชกล้วยบวชชีจะสอบพี่น้อง เติมน้ำลงไปนิดนึงพี่น้องเนาะ เพื่อสิบ่ให้มันขุ่นหลายหรือว่าเข้มข้นเกินไปนะคะ ทุกท่านเนาะ เราก็จะคนดูนะคะ พยายามคนให้แบบว่าบ่ให้กล้วยติดกันนะพี่น้องเนาะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ทุกท่าน นี่คือกล้วยบวชชีสูตรน้ำพาลุย channel นะคะ แซ่บนัวหลังครัวเช่นเคยค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ เมนูง่ายๆใครก็ทำได้นะคะ ทำง่ายทานง่าย ต้องอร่อยด้วยนะคะ สไตล์น้ำพาลุยพี่น้อง สูตรนี้แซ่บนัวหลังครัวเช่นเคยนะคะ รอให้หม้อเดือดสักพักนะคะ ทุกท่านเนาะ เฮาสิคนบ่ให้กล้วยมันติดกันนะพี่น้องเนาะ อันใดที่ว่ามันมีเศษมดแดงหรือว่ามีมดอิหยังมาปะปนเนี่ย เราก็ทยอยเอาออกนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ว่ามันเจ้าของออกคักเราก็ยังเหลืออยู่พี่น้อง ตักออกนิดนึงนะคะ คนให้ได้ที่ได้ทางนะทุกคนเนาะ <coughs> รอสักพักค่ะพี่น้อง ตอนนี้หม้อกำลังจะเดือดนะคะ เราก็ทำการคนไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ ใจเย็นๆนะคะ คนหลายบ่ได้กล้วยมันจะมุ่นพี่น้อง เดี๋ยวกล้วยมันจะเละนะคะ เราจะค่อยๆเฮ็ดใจเย็นๆพี่น้องเฮ็ดของให้กินแซ่บ เราสิเติมกะทิไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการโชว์หน้าให้มันสวยงามนะคะ ทุกท่านเนาะ สักพักเราก็สิยกลงเตานะคะ ทุกท่านเนาะ นี่คือกล้วยบวชชีตอนเช้าๆสไตล์น้ำพาลุย channel นะคะ ทุกท่านเนาะ เติมเรียบร้อยแล้วก็ตั้งไฟไว้จักหน่อยนะคะ ทุกคน ตั้งไว้ให้คลิปนี้ก็มีอย่างไรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำพาลุย channel ด้วยนะคะ หลังจากเอากล้วยเอาหยังลงแล้วก็เป็นการเสร็จพิธีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า